พี่เป็นหมอ
เราทำธุรกิจ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะคุณเสือ
ไปย้อนรอยเดิมครับผมไม่ได้ไปนานแล้ว
ไปไหนไปย้อนรอยเดิมไป
ไปป่า
โอ้ไปต่อคุณเนี่ยไปเที่ยวกัน
ป่า ไปป่า
ไม่มีของฝากให้เราเลย
หมีจะเอาเด็กๆมาฝากอยู่
เออ เออ ปุ๊บก็หิวนมปั๊บเลยนะคะ ตอนนี้ ก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะพาหมูดาวไปเที่ยวป่านะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ป่าใกล้ๆแถวบ้านนี่ค่ะ ประมาณโลนึงไม่ไกลนะคะ
เราสร้างให้ FC ให้มีความสุขก่อนหน้านี้ เราทุกข์ก็ทุกข์ร่วมกัน สุขก็ต้องสุขร่วมกันครับผม
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
ไม่ใช่ว่าพวกผมทิ้งแล้วก็หนีไม่ใช่นะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เราจะเตรียมตัวพาหมูดาวไปป่ากันแล้ว พี่ลงไปบอ
จริงๆ ถ้าไม่รีบเนาะไปเที่ยวป่าก็ชอบนะ ไม่เที่ยวแบบขา
ครับพี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ทำงานเหรอ
อ๋อเกษียณแล้วลูกทำงานแล้ว
เกษียณแล้วโอ้แต่ก่อนเป็นหมอ
ลูกเป็นหมอไม่ใช่ฉัน
โอ้ว่าแต่พี่เป็นหมอ
เราทำธุรกิจ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะคุณเสือ
ไปย้อนรอยเดิมครับผมไม่ได้ไปนานแล้ว
ไปไหนไปย้อนรอยเดิมไป
ไปป่า
โอ้ไปต่อคุณเนี่ยไปเที่ยวกัน
ป่า ไปป่า
ไม่มีของฝากให้เราเลย
หมีจะเอาเด็กๆมาฝากอยู่
เออ เออ
เอาไปฝากดาวหรือว่าไปฝากพ่อดาว
ไม่แต่มันมีแต่ช้างชราครับ
เอา
เด็กๆคือสาวๆใช่
มีแต่ชลาเลยใช่ไหม ไม่สมกับหมูดาว
มีมีตัวหนึ่งซ้ำบักดาวอะสั่งผูหน่อย
บอก
อืม ชอช้างชรา
ฮะสร้างสร้างชาลานะซันนี่
หมอตั้งผูน้อยเองว่ะ
บอกเอ้า ดาวดีใจบอกจะได้ไปตไปป่า เห็นแต่พี่เสือไปเที่ยวป่า ดาวก็อยากไปเหมือนกัน เสือไปได้ ดาวก็ไปได้ เอาเอาเฮ้เฮ้เฮ้ไปเลยเลย
ตัวไผตัวมันเด้อ
ไปเลยเลย
ตัวไผตัวมันเด้อ พี่หลายตัวไผตัวมันระวังมือ
ผมเป็นบ่าวแล้วนะ
ไปออกข้อของคุณแล้ว
เหรอ
ไปไปออกคอกไปหาแม่ไปลูกไป
อ่า ไปเที่ยวป่าลูกนานๆที่
จ้า
ไฮไลท์คือเราใช่ไหม
เอาผูกใส่ข้อแม่ไป ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บัวบานยังยังไม่ได้แวะเลยเพราะว่าเมื่อวาน
แม่น่ะ
บ้านอยู่นะก็ดูคลิปตลอดค่ะ
เอาถอยถอยมันนะ เอ้า
ปุ๊บก็หิวนมปั๊บเลยนะคะ ตอนนี้ ก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะพาหมูดาวไปเที่ยวป่านะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ป่าใกล้ๆแถวบ้านนี่ค่ะ ประมาณโลนึงไม่ไกลนะคะ
เราสร้างให้ FC ให้มีความสุขก่อนหน้านี้ เราทุกข์ก็ทุกข์ร่วมกัน สุขก็ต้องสุขร่วมกันครับผม คุณพี่เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ค่ะค่ะ
ยินดีครับยินดีต้อนรับ
ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รักและก็เป็นห่วงหมูดาวนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ซึ้งในน้ำใจพวกท่านมากนะคะ แต่วันนี้เราก็จะพาหมูดาวไปแบบผ่อนคลายหมูดาวนะคะ ไม่ได้ใส่โซ่ใส่อะไรย้อนรอยอดีตตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะ ให้เขาวิ่งเล่น เพราะว่ามีแม่แป้งคอย คอยเตือนคอยร้อง
ไม่ได้ใส่โซ่ด้วยครับวันนี้
หาเขา ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์ต้องปีนขึ้นต้นไม้หรือเปล่านะคะ วันนี้
เพราะว่าเขาสนุกแล้วใช่ไหมแม่
โอ้เพราะว่าเขาเป็นหนุ่มแล้วค่ะ เขาเป็นหนุ่มแล้ว
โอ้สุดยอดเลย FC มาตั้งแต่เช้าๆเลย
แกมาตั้งแต่เมื่อวานไง
วันไหน
แกซื้อของมาฝากซื้อกับข้าวคน
เออก็นั่นแหละ
ซื้อกล้วยซื้ออะไรมาฝากช้างด้วยต้องขอขอบคุณมาก
ครับ
ๆ นะคะ
เอ่อถ้าถ้าท่านติดตามคลิปตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ไม่รังเกียจพวกเราชาวช้างนะครับ ขอบคุณเอ้าโสก็สั่นดูวะ
เอาตัวยู่ไปแน่ล็อกหางโซ่
มันโสสั่นวะอืม
มันมันแหละ
อยู่สั่นโอ้โหมันได้
มันก็บ่มีสถานที่ผูกยาวปานใดหวะ
ยังไง
แล้วไปกินน้ำ
เดี๋ยวกินนิดนึง
เอาบอนไปบอ
คือ
เอาบอนมา อุ้มบอนไปน้ำแน่นั่น
นี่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 
นี่บอนบอนในคอกนี่แหม่อืม
ในที่สุดเราก็มีวันนี้นะแม่ฮะในที่สุดเราก็มีวันนี้ไม่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นานแล้วครับ นานแล้วไม่เห็นโมเมนต์นี้ก็อยากสร้างความสุข
ก็ถือว่าหมูดาวกับแม่แป้งโอเคมากค่ะ คือตอนตอนกลางวันเราให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ แต่ตอนกลางคืนก็ให้นอนใครนอนมันนะคะ ก็นอนคนละที่ ก็ถือว่าโอเคค่ะ
ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆติดตามคลิปวิดีโอของผมไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีโมเมนต์ใหม่ๆและสร้างความสุขให้ FC ผมยอมรับเลยครับ
ดูดูค่ะ เบื้องหลังของเรานะคะ นี่ดูค่ะ เตรียมอุปกรณ์เตรียมอาหารนะคะดูค่ะ
อ่ะลงทุนนะแม่ ลงทุนเพื่อ FC นะครับทำเพื่อท่านผู้ชมนะครับ
ไปอิ่มแล้วนั่น เนี่ยมันมีน้ำบ่ล่ะลูกโอ้ไปไปไปกินไปกินน้ำก่อน
พระเอกของเราไม่มีเลย
พระเอกของเราไปตัดหญ้า
พระเอกคือดาว ตัวตลกตัวตลกไปไหน
มีแต่พระเอกไม่มีตัวตลก
อุ้ยอัดฉีดตะกี้โอ้โห
ถ้า
ฉีดจะมา
ไม่ถ้าคุณอาจฉีดเมื่อกี้อาจจะไปกับเรานะ
ไปเดี๋ยวเขาไปน้ำหาเอาดอกเอ้าฮะอยู่นู่นแหละแม่อยู่
ให้แม่แป้งกินน้ำก่อน
ไอ้หลาย หลายแตะกอนเขาเคยไปน้ำกันบ่วะ
ไปป่าหลายบ่เคยไปดอก หลายไปแต่ซี่
ไป ไปไปเลย
ไปไปเรียน
เออ
ไปตอนไหน ไปตอนช่วงไหน
นี่เด้มาแล้วนี่เด้
เนี่ย
นี่เด้
เคยไปอยู่บ่
ก็เสียดายหางนี่
ว่าไอ้บัวหางแหว่งนะดูไอ้ดาวแหว่งไปครึ่งนึงเลยดาวอ่ะยิ่งกว่าไอ้บัวอีก
มันยันกันได้หรือ
เออ
เออฟาดดินกับฟาดน้ำกัน ไอ้ดาวไปทนทำก่อน
ไอ้ดาวแบบแหว่งไปเสี้ยวหนึ่งเลยนะเนี่ยช้างนะครับแต่เวลา
โอ้เสียงดูดนมไหม
จะกินนมแม่ลำบาก
แม่มาอยู่
แต่ว่าช้างป่านะครับที่เอา
เออแยกกัน
กินนมแม่นานกว่าช้างบ้าน
อืม
ช้างตัวผู้โตมาก็นิสัย
เดี๋ยวผมเปลี่ยน
โอ้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเชือกให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเห็นโมเมนต์เรื่อยๆครับ
บัดนี้ง่าเพิ่นย่าเพิ่นจะกินนมแม่แบบใดนี่โอ้โอ้ดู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 
ดูดูดูแม่ คือคือช้างทำอย่างนี้คือช้างสูงเกินไปนะครับ ที่จะกิน
กินนมแม่บ่ฮอดอ่านมแม่ตำโพดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ย่อตัวกินนม
โอ้ดูเสียงดูดจกจกจกเดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ
ลูกชายกินนมแม่
ไอ้แม่
เออ
แม่มานี่
นมไหม
ทำนี่ก่อน
นมแม่ไหมแม่ของลูกเลย
นี่สมมติเนาะ
อ่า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 เห็นเลขอยู่
อ่า นี่ซูมใกล้ซูมใกล้ นี่เห็นไหมเออโทษทีนะครับที่เห็นไม้คันสั่นนะครับ
เอานี่มันเห็นไหมกันสั่นไม่เอาเอาอันหนึ่งก็พอไม่ไม่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ ก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะได้เห็นภาพชัดด้วย
เนี่ยวอนลองเล่นกล้องยังน่ะ
ยังโอ้
ทำไม่เป็นอะไรสักอย่าง
มันมันเลื่อนได้แม่เลื่อนเสียเขาก็มาสอน
โอ้เจ้าแม่ลื่น
เสียก็มาสอนวันหนึ่งวันเดียวโอ้ยจะให้ผมพัฒนาเร็วเกินไป
อืม
นะกินกินกินให้ไปหอดปลาไปกินอยู่ว่าไม่ได้เตรียมไว้เตรียมอยู่เตรียมแต่ของของน้องดาวนะครับ
อ้าวผมจะกินข้างนั้นครับ
แหมจะพุ่งเข้าขอปลาแห้งกับบ้านจับแล้วจับจับ
น้องดาวกินน้ำยังน้องดาวท่านได้กินเด้อ
จับ
ดูดูบอลดูด้วย
จับแล้วจับ
ผมว่าถ้าวัวเล่นแบบ
พี่เสือลงทุนให้น้องดาวมากครับเอาบอลเอาอะไรไปให้
เขาก็รักน้องดาวแหละค่ะเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดเนาะ
อืมเสือเขาก็รักทุกตัวนั่นแหละครับ
ก็ ก็นั่นแหละก็ความผูกพันไงเขาจะผูกพันน้องดาว เพราะว่าเขามาคุกคีตั้งแต่เกิดไปป่าไปแม่น้ำไปนู่นไปนี่ด้วยกันบ่อยๆไง
ต้องขอโทษด้วยครับที่บางทีเรียกช้างว่ามันว่าอะไรก็เดินเป็นนะครับที่เข้าใจได้เรียกบางอย่าง
ไม่อาบไว้น้ำมันมา
เอาให้น้องดาวกินน้ำก่อนนั่น
เอา ฮะฮะ
นั่นนั่นจะยันลูกออก
มายันจะได้คนกินถูกเนาะ
ว่า
นี่กินบ่อยไงแม่แป้ง ละมากินน้ำตีลูกกินแต่นมตีไปพุ่นไม่ได้กินน้ำเด้แม่ห่อไปน้อยๆนึง
เราน่าจะเดินไปได้ประมาณได้คลิปหนึ่งแล้วดิ
ถอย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 
กินน้ำเฉยๆได้หนึ่งคลิปแล้วค่ะ กินกินนานมาก
นี่กินนุ่มเลย
น้องดาวกินนมนานมาก
มามาจับมาจับมาจับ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 มาจับจับ
เราอาจจะได้แบ่งลงช่องดาวเคียงเดือน Family ด้วยนะคะ หรือดาวช้างพายดาวมงคลด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ
หรือไปติดตามช่องน้อง เอ่อติดตามช่องน้องเสือด้วยก็ได้
เออมัน
ลิงเกิลไทยแลนด์เพราะว่า
ไปเที่ยวป่านี้ก็มีหลายสองช่องสามช่องนะคะ ที่ไปถ่ายก็ติดตามกันทุกช่องเลยนะคะเฮ้ยยังไม่อิ่มอีกนะ โอ้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยปะ
ลุงนมนมแม่มันเหลื่อมไงวะ
เออ
เหลื่อมกลับมาขึ้นเหรอ
เดินกลับมาขึ้น
พอน้องดาวดูดก็เป็นเต้าขึ้นมาเหมือนเดิม เอากินน้ำนะลูกกินน้ำแน่
กินแล้วกินแล้ว
เต
โอ้ยไปตายเลยไปใช้บ้านใช้บ้านนี่ดาวมันมากินตัวนุ่มอยู่นี่
พยายาม
โอ้ยบ่คือดอกพอพอ
ใส่ไปเองไม่จะไม่ต้องใช้ไม้ข้าวสั่นก็ได้
โอเค ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ตั้งพระลาน
คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะล่องไปแม่จะซันธรรมดาเป็นมันเกียร์พัง.